ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวกลับมาอีกครั้งนะครับ ที่มัสรูมันเตอร์ฟาร์มนะครับ นะครับ อ๋อพี่เขาก็อยู่นี่ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอ่อเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับพี่เนี่ย
อันนี้ปั่นฟางครับ
อ๋อปั่นฟาง
ปั่นฟางเตรียมทำเห็ด
อ๋อทำจากทำจากทำเห็ดได้ด้วยนะครับ
เห็ด ใช่ใช่ฟางก็เป็นวัสดุที่ดีนะ ผมว่าผลผลิต ออกเร็ว ง่ายกว่าขี้เลื่อย
ทำเห็ดอะไรครับเนี่ย
ใช้ทำเห็ดได้แทบทุกชนิดเหมือนกันครับ ฟางอะนะ
อ๋อ
ก็จะมีเห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า เห็ดฮังการี เห็ดโคนน้อย แม้แต่เห็ดขอนก็ทำจากฟางได้เหมือนกัน
อืมครับครับ ก็เอาฟางอัดก้อนนี่ใช่ไหมครับฟางอัดก้อนไปเข้าเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เอาตามสะดวกครับ จะเป็นฟางที่เราไปเขี่ยตามทุ่งนาก็ได้ ฟางอัดก้อนก็ได้ อันนี้ผมก็จะเอามาปั่น
อ๋อ
ถามว่าถ้าไม่ปั่นได้ไหม ก็ได้เหมือนกันครับ อ่า แล้วแต่ความชอบเลย ถ้าไม่ปั่นเราก็หมัก อย่างน้อยๆสักสามวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยครับ ใส่ อี เอ็ม หมักให้ฟางมันนิ่มๆ เวลาเรายัดลงถุงมันจะได้ไม่ขาด แต่อันนี้ผมต้องการให้ก้อนมันแน่น
อ๋อ
ใกล้เคียงกับขี้เลื่อย ผมก็จะมาปั่นก่อน
เอา ปั่นแล้วก็เอาไป รดน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่นี่เดี๋ยวพามาดู นะ ปั่นค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ
อืม
ดูตัวนี้ก่อนก็ได้ เครื่องปั่นฟางผมเนี่ย อันนี้ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
อ๋อประดิษฐ์
ผมทำง่ายๆ จากสิ่งที่ผมมีก็คือถังสองร้อยลิตร แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆ ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองทำเอง ก็จะออกมาเป็นฟางแบบนี้
ครับครับ
เออ เราตั้งค่าได้จะให้มันหยาบ หมายถึงให้ฟางมันชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหน อยู่ที่เราทำ
ครับครับ เอา ปั่นเสร็จแล้วก็จะ เอาให้มันเปียกใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ นี่นี่มาดูมาดู
อ๋อ โอ้โหฝุ่นนะครับ
เออ ฝุ่นฟาง
อืม
ฝุ่นฟาง
<laughs>
อ่ะ พอผมปั่นเสร็จแล้ว ผมก็จะมา แช่น้ำ คือจุ่มน้ำให้ ให้ความชื้นมันเข้าไปในฟางอะครับ
โอ้แช่แช่นานไหมครับพี่
ไม่นานครับ จริงๆ เอาจุ่ม จุ่มกดลงน้ำแล้วเราก็ยกขึ้นวางได้เลย
อ๋อครับ
อ่า ไม่ต้องแช่นานก็ได้ เพราะว่าฟางผมอ่ะมันละเอียดอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นฟางที่แช่ทั้งก้อน หรือฟางที่ไม่ได้สับ ก็แช่ไว้สัก มันมันแล้วแต่ฟางอ่ะ
อ๋อครับ
ถ้าฟางเป็นมัดๆเลยก็แช่สักครึ่งชั่วโมง แบบไม่ได้แกะนะครับ แช่ให้จมน้ำ แต่นี่ฟางผมสับไง
ครับ
ผมก็จุ่มปุ๊บขึ้นได้เลย
ครับครับ
อืม แล้วผมก็จะไปวางไว้นู่น
แล้ว หลังจากหลังจากวางนี่แล้วเอาไปไหนต่อครับเนี่ย
อ่า ผม
ต้องไปดูข้างในเนาะ
ผมแช่เสร็จ ผมจะมารวมๆกันไว้ตรงนี้
อ๋
ผมมันจะมีขั้นตอนในการเกลี่ยแล้วผสมอาหารอีก
อ๋อผสมที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เกลี่ยมีการโรยปูนคงปูนขาวใส่รำใส่อะไรต่างๆ ส่วนผสมของเห็ดนะเนาะ
อ๋อ
แล้วก็หมักไว้ ผมหมักแค่ หนึ่งถึงสาม คืนแค่นั้นเอง
อ๋อ
เพราะว่าฟางผมละเอียดอยู่แล้ว ผมไม่ ไม่ต้องหมักนาน
ครับหลังจากนั้นก็จะไปกรอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมพาไปดู
ครับผม ครับนี่ครับฟางที่ผสมอาหารแล้วนะครับ ก็จะมาอัดเป็นใส่ถุงนะครับนี่ครับ
อืม เห็นไหมเห็นไหม
ใส่หนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หนักประมาณ แปดขีด ไม่เกิน หนึ่งกิโล
อ๋อ
อ่า จะอยู่ประมาณ แปดขีดครับ เพราะว่าอัดแน่น
อืม
ไม่ ไม่ได้ใช้มือนะ ผมใช้อุปกรณ์ในการตอกลงมา
อ๋อครับครับลอง
อัตโนมือ
ครับ
นี่
อ๋อนี่ครับลองสาธิตให้ดูหน่อยครับ <chuckles>
<chuckles> พอดีคนงานเขาอัดกันเสร็จหมดแล้วเนาะ
อืม
เออ นี่
อ๋อใช้อืม
เราก็จะเอาฟางมาใส่ ฟางเราหยิบมา ใส่ปุ๊บแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ตอกอัดให้แน่น
เอาแล้วถุงถุงไม่ใส่เหรอครับถุง
ๆ พอทำเสร็จ เราก็จะมานี่ มันจะมีตัวนี้
อ๋อ
ก็คือเราอัดอันนี้เต็มแล้วใช่ไหม อัดเต็มปุ๊บ
อัดเต็มนี้ปุ๊บ
เอาบล็อกมาคว่ำนี้ คือมีฟางอยู่ข้างในถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ อันนี้คนงานเขาทำเสร็จกันหมดแล้ว เออ มาช้าไปหน่อยเลยไม่เห็น <chuckles> ก็
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับลองสาธิตก็ได้
เรามาวางแบบนี้ปุ๊บ อ่า มัน มันจะเทิร์นอยู่แบบนี้เนาะ เราก็เอาถุงมาสวม พอถุงสวมเราจับถุงไว้
อ๋อ
นะ จับถุงไว้แล้วเราก็ลูดลง
อ๋อ
ลูดลงแบบนี้ อ่า ฟางมันก็จะเข้า
อ๋อก็
เข้าไปในถุง
ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ
ใช
อื่ มประมาณแปดขีดนะครับ
อ่า นี่ก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้
โอ้
ฟางเนี่ย ออกดี เห็ดรสชาติอร่อย
อ๋อครับ
อ่า คือความชอบผมนะ ในการเพาะอะ ผมชอบเพาะจากฟาง
ครับ
อ่า เพาะจากฟางผมชอบ ออกง่ายออกดีกว่า อ่า ผลผลิตโดยรวมก็ตามน้ำหนักก้อนนะครับ
อืม
แต่ แต่นะ ทำยาก
อ๋อ
ยากเพราะอะไร ไม่สามารถใช้เครื่องได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือเครื่องเครื่องกรอก เครื่องอัดก้อนอะไรเงี้ย
คือตอนตอนอัดอัดก้อนนี่ต้องใช้มือเนาะจะยากตรงเนี้ยอืม
ใช่ๆเออ มันมีความยากของมัน ทำยาก
อืม
ทำยากกว่าขี้เลื่อยเยอะ
ครับ
แต่ผมชอบนะ ผลผลิตมันดี อ่า มันออก ออกง่าย ออกดีกว่าขี้เลื่อย
ก็หลังจากนี้ก็จะเอาไปอบใช่ไหมครับ
ใช่
อืมโอเคพออบเสร็จก็หยอดเชื้อ
อืม
แล้วก็บ่มไว้ประมาณอีกหนึ่งเดือน
ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน
อืมยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน
ครับ
แล้วก็จะเป็นอันอันไหนที่หยอดเชื้อเสร็จแล้วครับเกี่ยวกับฟางเนี่ย
ฟางใช่ไหม นี่ นี่
นี่ครับ
อันนี้ก็เพิ่งหยอดไป น่าจะสองวัน
อ๋อ หยอดเชื้อไปแล้วนะครับ สองวัน
อ่า นี่หยอดเชื้อเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม แต่ตาเราจะเห็นนะ เห็นเส้นใย
อ๋อ เห็น
ขาวๆอยู่ตรงนี้
ครับครับ
เห็นไหม เดี๋ยวมันจะเดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นเห็ดนางฟ้าใช่ไหมพี่
ตัวนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานครับ
อืม นางฟ้าภูฐานโอ้
อืม เชื้อจะเดินเร็ว เดินเร็วกว่าขี้เลื่อยอีก
โอ้
นี่จะเห็น นี่เป็นเส้นใย
ความชื้นมันฟางมันมีความชื้นพอเหมาะอยู่แล้วเนาะ
อ่า มันอยู่ที่เรา เราหมักแหละ
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าเราเข้าใจทำความชื้นได้เหมาะสมมันก็เร็ว
เกี่ยวกับการหมัก
ด้วยความที่ความหนาแน่นมันน้อยกว่าขี้เลื่อยด้วย แล้ววัสดุฟางมันเดินได้เร็วกว่า
อืม ครับ
อืม
เอ่อ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากซื้อหรือก็หรือว่าอยากมาชมนะครับ ว่าทำแบบไหนนะครับ เอ่อ ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ก็ฟาร์มเรานะครับ เบอร์โทรนี้ก็ add ไลน์ได้ด้วย อ่า เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งหก สี่หนึ่งศูนย์เก้า ครับ
ครับทวนนะครับ
โอเค เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งหก สี่หนึ่งศูนย์เก้า add ไลน์มาสอบถามได้ด้วย
ครับ ถ้ายังไม่เพาะนะครับ หรือยังไม่ เอ่อ มีความรู้นะครับ สามารถโทรมา มาถามนะครับ หรือว่ามาชมก็ได้นะครับ
สวยสวยเห็นไหม
โอ้ กำลัง
เส้นใยสวย
ครับ เส้นใยกำลังเดินแล้วครับ
อืม
สองวันใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่
อืม
เส้นใยเดินออกสวยมาก
ทำจากฟางนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ